สถานการณ์น้ำ นี่ที่ว่าได้ท่วมนั้นนี่คือน้ำแข็งเบานาดไล่ลงนะครับนะ แต่ว่านั่นแหละแต่ว่าน้ำแพ็กกันร่อยว่ารู้เลยนะแต่ว่าบริโภคกันอยู่นะครับผม
บริจาคไปสัก300ได้เลยมั้ง
นี่การเตตั้งข้าวบ้านลุงกำนึงกับนะนี่มาจัดเอ็นบายรอจุดเตมาช่วย
เดี๋ยวคุณให้ไอ้ ลำเรื่อง
นี่ทหารมาเลยครับนะ ป้าน้ำมาเลย แม่อดราความนะ นี่มาตามนัดนะครับนะนัดกันไว้ดีเรือออกมาเลย อยู่นั่นก็เลยเนาะ ถึงนี้ถูกความแบบเรือน้ำเชียวมัน ไอ้ยะยำบ่าวคิดว่า ตอนนี้ขอขอบคุณวังวินความรักเดียนี่นะ
ให้ลองลำ
หายลงลำเหรอก็ไปหากัน
ไม่ไปนี่แฟนเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ยะนี่คือบรรยากาศ นี่ลุงกำนึงออกมาได้เลยครับนะ
เนี่ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเรือ
ออกมาได้เลย นัดกันไว้ดีเจเรือนี่แกออกตามนัดมาตามนัดมาตามนัดนี่ลงไปมูทริปนะครับ
อันนั้นดึงออกได้เลยเดี๋ยว ก็ใกล้ๆลอย
นี่ลงไปมูทริปกันนะยังติดอยู่หลายคนเลยแล้วว่า20-30 คนได้เลยนะครับ
วางเรือไป
นี่คือเอาข้าวสารอาหารน้ำนี่เข้าไปในบ้านเขาจนครับนะ ออกมาได้สองคนเลยนะออกมาลงหยุดกับออกมากับพี่นึงออกมาเลย เรื่องนี้ตัวเดียวนี้เตรียม ไอ้กูไฟข้าวไปช่วยตัวเดียวนะครับผม ถึงมาเลยกันนะไปดูป้ามาจากไหนเนี่ย รับมาจากไหนตัวรับมาจากไหนเดี๋ยว นี่ไปดูป้าเรือมาช่วยลุงกำนึงเลยครับนะ นี่มาเลยนะครับนี่คือเรือของกองทัพธรรม
ว่าพรุ่งนี้ดีกว่า